บรรยากาศวันนี้นะคะก็สนุกสนานค่ะน่ารักมากๆเพราะว่าผู้เข้าประกวดคือเราไม่เคยเจอเขามาก่อนเลยและส่วนมากก็จะเป็นคนที่มีหลักการค่ะคุณคือเป็นทั้งคุณครูอ่ะมีคุณครูมาประกวดเพลงจ้าด้วยนะคือคือเกินความคาดหมายใช้คำนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะ ชื่อจริงเบญจมาศภาราสถิตค่ะ มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ปัจจุบันนะคะก็รับสอนพิเศษศิลปะเด็กอายุ ห้าถึงสิบสอง ปีค่ะ
โอ้ยแล้วเมื่อไรจะมีกับเขาแล้วเมื่อไรจะไม่ต้องเหงามีคนรักไว้คนสักที
จริงๆเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะ เป็นร้องเพลงไปเรื่อยแถวบ้านอะไรเงี้ย แต่ไม่เคยมีโอกาสได้ประกวด เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ย ตอนนั้นตอนเด็กๆอ่ะ เขายังรู้สึกว่า เป็นนักร้องเนี่ยเต้นกินลำกิน ไม่มั่นคง อยากให้เป็นข้าราชการ แต่ใจเราอ่ะเราชอบร้องเพลง เราชอบร้องเพลงมาตลอด แล้วก็เคยเคยออดิชั่นร้องเพลงด้วย แต่ก็ไม่เคยได้
สวยคนไม่มา มีทุกมาเห็นแหละ
ถ้าเป็นประกวดรายการนี้ไม่เคยเลย เวทีแสดงออกของเราเราก็จะเป็นแบบว่าเวลาเราปาร์ตี้อย่างเงี้ย เวลาออกค่ายเหมือนเหมือนยิ่งเวลาอยู่มหาลัยเนี่ยเราจะกล้าแสดงออกมากขึ้น รายการนี้เคยมาเป็นคนดูค่ะ แล้วเราก็เห็นว่าแบบนักร้องเนี่ยที่เขามาเป็นเงาเสียง เออเขามาแบบแสดงความสามารถเขาแบบมันอิสระนะ แล้วก็แบบว่าได้เป็นแบบ ตัวตนตามศิลปินที่เราชอบอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเราอะอยากไปตรงนั้นบ้าง เราต้องทำยังไงให้เราได้ไปตรงนั้น
ผู้ชายเยอะแยะกินไม่ว่าไม่ไหวให้แจ่มให้เจ๋งให้เขาให้เด้งเขาไว้
ครูนิวนะคะเป็นครูสอนศิลปะนะคะคือความที่เป็นครูสอนศิลปะอะแต่พอร้องเพลงจ๊ะอะมันแซบอะมันแซบปนความแบบ น่ารักของเขาอะ
โอ้ยแล้วเมื่อไรจะมีกับเขาแล้วเมื่อไรจะไม่ต้องเหงามีคนรักไว้คนสักที
เน่อๆด้วย ต้องมีความเหน่อของเสียง แล้วก็จริตจักร้านที่แบบอะอะอะไรเงี้ย แบบแทรกระหว่างคำอะไรประมาณนั้น มันก็เลยทำให้เพลงของเขาเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็สนุก
จริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบว่าเออต้องมาต้องมาแบบตามเงาเสียงหรือว่าตาม character จ๊ะนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะแต่เขามีความเอา character เขามาใส่แล้วคือต้องดูคุณคือน่ารักมากคนนี้เป็นคนที่จะชอบที่สุดแหละเอาพูดตรงๆ
ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวานไม่ไหวให้แจ่มให้เจ๋งให้เขาให้เด็กเขาไว้จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ทำให้ดีที่สุดก่อน เพราะว่าเราแบบเหมือนเหมือนเราไม่ได้มาเพื่อคาดหวังว่าเราจะต้องแบบได้ฟีดกับพี่จ๊ะเลยนะอะไรเงี้ย แค่เรามาเห็นศิลปินที่แบบ เออเราดูในทีวีแล้วเราชอบเขาอะแค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว ต่อให้แบบมาแล้วแบบโดนแยมเอยแป้งเอยอะไรก็แบบก็ไม่เป็นไรพร้อมโดน
คนที่จะบอกให้ฟังนะคะที่จะเกี่ยวผู้ชายนะมัวแต่เราก็คงไม่มี
สวัสดีค่ะ ชื่อโบนัสนะคะ ชื่อจริงชื่อทวันพรมุ่งมาศค่ะ มาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ กลางวันนะคะ โบนัสก็จะทำเบเกอรี่ขายออนไลน์ค่ะ ติดตามได้นะคะ ชื่อเพจมินิมัมเบเกอรี่ค่ะ ส่วนกลางคืนโบนัสก็จะไปร้องเพลงเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
สวยคนไม่ทั เดี๋ยวก็มาเองแหละ
จริงๆที่บ้านเป็นลิเกค่ะ เป็นลิเกอยู่ลพบุรี เราก็ไม่ได้ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ เพราะว่าแม่เล่นไว้ดีมาก มาตรฐานแม่เขาสูงมาก แล้วแบบเราก็ทำได้ไม่ได้อย่างเขาเราก็แบบกดดัน จงหยุด พูดหยุดพร่ำอย่าใช้ถ้อยคำหยาบคาย หนูเคย
ผู้ชายเยอะแยะกินไม่หวานไม่ไหวให้แจ่มให้เจ๊งให้เท้าให้เด้งก็ไหว จะไปที่ไหน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
คนนี้ค่ะ คุณแม่โบนัสค่ะ คือเป็นคนที่เสียงดีมาก และเป็นคนที่มีเสียงแบบมีพลัง คือพอฟังแล้วอะถ้าฟังเขาร้องเพลงอะไม่ไม่สามารถหันไปที่ใครได้เลย เพราะเขาเหมือนแบบใช้เสียงเขาสะกดเราเลย คืออันเนี้ยขายงานให้เขาเลยว่าเขาร้องดีกว่าศิลปินค่ะ เออจริง ๆ คือดีจริง ๆอะคุณ
มีเพื่อนๆนะคะบางทีเพื่อนๆบอกบอกว่าแบบ หางเสียงจะคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยน้องพี่จะบอกให้ฟังนะคะคิดจะเกี่ยวผู้ชายอันนะมัวแต่เราก็คงไม่มี เสียงเขาจะแบบ เป็นอย่างเงี้ยของเขา <laughs> หนูก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
สวยวนไปค่ะ เดี๋ยวก็มาเองแหละ
ก็อยากชนะอะค่ะใครมาที่นี่ก็อยากจะชนะอยู่แล้วอยากจะร้องคู่กับไอดอลของเราอยู่แล้วอะค่ะ ก็อยากจะชนะค่ะ
เด้ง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 ไว้ ให้ผู้ชายกดลิฟต์